เมื่อวานนี้มีแต่ข่าวข่าวทางฟากฝั่งแต่มูรัดจอนอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็มาฟังข่าวของนาโอย่ะ อิโนอุเอะกันบ้างแล้วกันนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สอง กันยายนนะครับ หรือว่าวันนี้นาโอย่ะ อิโนอุเอะแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ทั้ง สี่ สถาบันหลักนะครับ ได้ทำการซ้อมโชว์สื่อมวลชนที่โอฮาชิยิมในเมืองโยโกฮาม่า โดยทำการเล่นลมทวนเชิง แล้วก็ล่อเป้ามือกับทีมงานนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็อย่างที่ทราบกันดีก็มีคิวจะชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับทางด้านมูรัดจอนในวันที่ สี่ สิบสี่ กันยายนที่ ไอ จี Arena เมืองนาโกย่านะครับ โดยนาโอย่ะนะครับได้เผยว่าสภาพร่างกายและก็การเตรียมตัวของตนในครั้งนี้ ถือว่าดีที่สุดเพราะว่าได้คู่ลงนวมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีคุณภาพ โดยเฉพาะทางมาลอนทาปาเลสอดีตแชมป์โลกสองรุ่นชาวฟิลิปปินส์ที่มาเป็นคู่ลงนวมให้นานถึงหนึ่งเดือน นอกจากนี้นะครับตนยังได้ออกไปซ้อมที่ไทเก้นยิม ซึ่งถือเป็นการออกไปซ้อมนอกค่ายครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปี ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทำให้รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นนักชกหนุ่มอีกครั้ง และมั่นใจว่าการซ้อมที่ดีมากเช่นนี้จะทำให้ผลการชกออกมาตามที่ตั้งเป้าไว้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านฮิเดยุกิโอฮาชินะครับนายใหญ่ของโอฮาชิยิมนี่ก็ได้กล่าวได้กล่าวว่าการเตรียมตัวครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้ง โดยเฉพาะคุณภาพและก็รายละเอียดของการลงนวมลงนวมนั้น ถือว่าดีที่สุดเท่าที่ตนเคยเห็นมา พร้อมยืนยันว่าอิโนเอะนั้นอยู่ในสภาพพร้อมที่สุดพร้อมแล้วที่จะขึ้นชกกับทางด้านอัคคามาดิเยฟที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นล่วงหน้าถึงสามสัปดาห์ทำให้เชื่อว่าการชกจะต้องดุเดือดเร้าใจอย่างแน่นอน อันนี้ก็คือทั้งลูกพี่ก็คือทางด้านฮิเดยุกิโอฮาชิเนาะประธานใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายโอฮาชิยิม รวมไปถึงนักชกก็คือทางด้านนาโอย่ะ อิโนเอะต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับว่ามีการเตรียมตัวแล้วก็สภาพร่างกายที่ดีเยี่ยม แล้วก็เชื่อว่าการชกในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ที่นาโอย่ะจะขึ้นชกกับทางด้านมูรัตจอนเนี่ยจะต้องเป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ